สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะพาอ่าเนื่องในโอกาสวันแม่
มันเป็นตลาดแล้วแต่ว่า
นะครับวันแม่เราก็จะพาน้องโฟกัสกับพี่เฮงนะครับ พามามีไปไปเที่ยวที่ร้อยเอ็ดหนึ่งวัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
แล้ว
นะครับ
ก่อน
ก็ไปปั่นเป็ดด้วยนะ
อ่าเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะทุกคน
ฮะ โฟกัสใส่รองเท้ายัง
นู่นนะคะ เรากำลังจะเตรียมลงรถตรงนู้นคือโหวตนะคะ
ใช่แล้ว เอ๊ะให้รวม
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่
เพื่อประชา
เอาเอาไง เอาไง เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมที่อ่าสถานที่ที่มีชื่อว่าบึงพลาญชัยนะครับผมครับ
เอ็ด
เราจะพาเด็กน้อยนะ
จะมีธงชาติด้วยนะ
ทั้งสองคนเพราะว่าโฟกัสกับพี่เฮงเอ่อโฟพี่เฮงกับโฟกัสอ่าเกิดที่นี่นะเกิดที่นี่ทั้งสอง
อืม
จะมีธง
คนเลยนะโอเคไปครับ ไป
โฟกัสไปว่าโฟกัสตายนะ
ตึงตึงตึงตะดะดึง ไป
โฟกัสชอบไหมโฟกัสชอบไหมชอบพี่เฮงชอบไหม โอเคต่อไป
ทุกคนดูสายอยู่
ไหนสายลุงไหนโอ้โหมีสายลุงด้วยโอ้โหมีสวยมากโอ้โหได้บรรยากาศมากเลยนะครับผม
โอ้โห
อาดู
โหวตเป็นสัญลักษณ์ดนตรีพื้นเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ด
ระวังด้วยนะครับอ่ะข้ามเลยข้ามมาเลย
เออ
อ่ะตอนนี้เราจะไปปั่นเป็ดนะครับผมไปเร็ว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 
ไป
ไปเร็วไปเร็วโฟกัสมาเร็ว วิ่ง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  ความลึกของน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเมตรนะครับผมอันตราย ถือว่าลึกลึกทีเดียว โอ้โหเป็ดสีชมพูก็มีอ่ะโฟกัส
โฟกัสชอบสีขาว
โฟกัสชอบสีไหน โฟกัสชอบสีไหนคะ
ชอบสีขาว
สีขาวอย่างพี่เฮงนะครับพี่เฮง
ไว้
อะไร
พี่เฮงชอบสีไหนครับ
สีส้ม
สีส้มอ่าลองดู ต่อไปเราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ ลำละห้าสิบบาท เด็กเท่าไหร่
ลำละห้าสิบรวมได้ไหม
เอาลำห้าสิบบาทก็คือรวมหมดเลยใช่ไหม
ได้สามสิบนาที ก็มาพักอ๋อ
สี่เมตรกว่า อ๋อโอเคน้ำลึกประมาณสี่เมตรกว่า
โอเค
อ่าโฟกัสจะเอาอะไรโฟกัสจะเอาสีอะไรครับเลือกสี อ่าโฟกัสใส่ setting ก่อนนะครับผม หนึ่งสอง อืม อ่าใส่โอชีโฟกัสดูกล้องหน่อยยิ้มหน่อยครับ โอเคสู้ไหม โอเคมาพี่เฮงนะครับพี่เฮงลองใส่เสื้อ ชูชีพก่อน
เตรียมลงแล้วนะคะใส่ชูชีพ
ป๊าป๊าก็ใส่เหมือนกันเหมือน
ใส่เหมือนกันครับ
อ่าพี่เฮงคะพี่เฮงใส่ชูชีพเลย
กัน
อืม อืม
ครับก็
<chuckles> พี่กลัวน้ำ
นะ เพราะว่าอันนี้คือลำหนึ่งก็นั่งได้ประมาณ
สาม
ไม่ต้อง
สี่คนได้
คน
กลัว
สามคนโอเค
สามคน ลงเรือแล้วนะ
โอเค จะ
โอเคครับ
ไปแล้วครับผมตอนนี้ออกตัวแล้วครับ โฟกัสขับดีๆนะผมเป็นกัปตันใครเป็นกัปตันใครเป็นกัปตัน
โฟกัส
โฟกัสเหรอ
โฟกัสเป็นแต่ไปเดอร์แมนดิ
อ่าสไปเดอร์แมนกัปตันซ้ายขวาหมุนด้วยนะถ้าไม่หมุนเดี๋ยวมันจะอยู่ที่เดิมนะ
เจ็ดไทยรวมมันเนื้อประชาเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยท่องไทยทุกส่วน อยู่ดังงงคงว่าลายพระนวล รวยได้ด้วยมาไอ และสมัครสิทธิ์ให้อย่างสนุก แต่ที่เราไม่ค่ะแต่ที่อยากจะไปใช้ให้เราคีแต่อยากเนื้อถุงว่าไม่ได้ ถ้าอยากไปไหนไปไหนไปที่เด็กไทยชโย
โอ้เก่งจังเลยไม่ชอบร้องไม่ชอบร้องเพลงคนเยอะ
ป๊าป๊าเนี่ย
อยู่โรงเรียนก็ไม่ชอบใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกไม่กล้าร้องเพลงที่โรงเรียน
ป๊าป๊าเมียงกล้าหรอ
เพลงชาติก็ไม่ร้องไม่กล้าร้อง
ป๊าป๊า
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาร้องตามนี่แหละนี่
ป๊าป๊า
ตามไหนเขาเรียกว่าอะไรตามพื้นที่ตามสถานที่ต่างนี่แหละ
ป๊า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 
เราจะได้ไม่อายใช่ไหม
เฮ้ยเมียงเห็นไหมโค
ที่จริงเราก็ไม่ต้องอาย
จริงเหรอ
อ่ะไปแล้ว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 ไป อ่ะดูบรรยากาศข้างนอก
ป๊าป๊าน้ำน้ำสีแดงเลย
โอ้โห
ป๊าป๊าดูเป็ดน้อย
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคนดู บ๊ายบายบ๊ายบาย
สนุกครับบ๊ายบายครับ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เมียวชอบอ่ะแต่ว่าขวดนิดเดียวครับพี่ป๊าป๊าตัวนั้นเรือ
โอ้ อันนี้ก็เรือเหมือนกันลูก
ป๊าป๊านั้นสีเขียวเรือ
ใช่ไหม
ป๊าป๊าดูดิสีเขียวอ่ะ
อืม
มันนั่งได้ต่อคนนะสีเขียวอ่ะ
ใช่
เป็ดก็นั่งได้ต่อคนป๊าป๊าเป็ดตัวใหญ่
โอ้ตัวเบ้อเลย
ว้าว
เป็นที่เรียบร้อยครับผม
อ่าถอดเสื้อ
ไปปั่นเป็ดมาเป็นยังไงบ้างพี่เองสนุกไหม
สนุก
ชอบไหมครับ ชอบนะ น้องโฟกัสชอบไหม
ชอบ โฟกัสชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ไปเอง
อ๋อเราใส่เองอ่ะ
ชอบไหมน้องโฟกัสชอบไหม สนุกไหมคะ
นี่แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ
คุณค่ะก่อนเดี๋ยวมาเล่น
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเล่นใหม่ครับ อืมถ่ายรูปบรรยากาศด้วยอ่านั่งโฟกัสนั่งค่ะ ค่อยๆนะครับค่อยๆระวังรถด้วย โหบทสูงมากเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บท
รถไฟ
น่ะนั่งรถไฟไหม
ใช่มันเป็นโทมัส
เหรอเป็นโทมัสเหรอเอาพี่เฮงรู้ได้ไงวะ อ๋อโทมัส อันนี้ประวัติของบึงพลาญชัยนะครับ โอเค ไปเลย
ต้องเรียกแต่สีแดงเขาจะ
สุดมาก
เอาพวกเราอะตายอะ
โอ้โหใส่ลุงรอบเลยว่ะแบบนี้ สวยมากเลยลูกดูดิเก่ง โอ้โหมันเป็นวัน
วันพุธวันแม่ไง
โอ้โหสวยงามมากเลยใช่
วันวันแม่ต้องใส่
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป
นั้นนั่นแหละ
เราจะไปขึ้นดู
เฮ้ยป๊าป๊ากระยอก
ไหนกระรอกไหนกระรอกมันจะขึ้นไปเหมือนกัน อ่ะเร็วๆมาเร็ว
อุ้ยมันมีกระรอกข้างในสีขาว
ไปขึ้นมาเลย เฮ้ยกระรอกมันบอกว่าเชิญขึ้นไปได้เลยค่ะ อ่ะไปขึ้น ไปเลย
มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัว ทำอะไร
กระรอกบอกว่ากอดได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอ อ่า ครับผม เข้ามาแล้ว ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับลูกเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่รู้เหรอเขามี
ร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งเซนติเมตร
ไม่ไงแกพี่แล้ว
เข้าฟรีดูโฟกัสดูสิเข้าฟรีไหม โฟกัสเข้าฟรีครับ
เราไม่เห็น
<laughs> พี่เฮงไม่ไม่ฟรีครับผมลูกเสียตังค์ครับ โอเคไปเข้าไปข้างใน
เสียตังค์แล้วเข้าไปได้เลยเหรอ
มา
เฮ้ยถ้าไม่อยากเสียตังค์เข้าได้อยู่
เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในก่อน ใช่ไหม
ได้ได้เฮ้ยผิดทางแล้วเหรอ
ถึงทางเข้าไปเลย
นี่ประตูแล้ว
เข้าไปเลย เหรอ เข้าไปเลย เข้ามาเลย อ่าสี่คนครับผม
นี่โฟกัส
ผู้ใหญ่สองเด็กสองครับ
กัสมีกล้องด้วย
เด็กหนึ่งเด็ก
ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วครับผมอ่ะ
เฮ้ย
ไงต่อ
พี่โฟกัสเนี่ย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 จะพาไปดู ไม้ข้างเดียว
สนุกเลยครับผม
บัตรสวยมากป๊าป๊าถือหมดเลย
ได้บัตรมาแล้วนะครับได้บัตรมาแล้วฝั่งไหน ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสี่คนผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง โฟกัสโฟกัสถ่ายรูปกับมามีแล้ว ดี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  อ่ะดีๆค่ะรอถ่าย อันนี้ก็มีจุด ที่ถ่ายรูปเฮ้ยโฟกัสดูปลาโฟกัสดูปลา เห็นปลาอยู่ โฟกัสโชว์บัตรให้หน่อย โฟกัสได้ขึ้นฟรีโฟกัสก็ได้ไอพี่เองก็ได้ขึ้นฟรีเหมือนกันใช่ไหมลูก
ไม่ไม่ใช่สี่สิบบาท
แล้วสี่อ๋อพี่เองสี่สิบบาท สี่สิบบาทผู้ใหญ่ห้าสิบ
โฟกัส
นี่เรากำลังต่อ
อันนี้มันบัตรฟรีอันนี้บัตรที่เฮงจ่ายตังค์
ตอนนี้เราเราเรากำลังต่อคิวจะขึ้นโหวตนะครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่เฮงไปไม่ได้ นี่เราต้องถือแบบนี้ค่ะลูกค้า
ไหนไหนโชว์โชว์บัตรหน่อยโชว์บัตรหน่อย โฟกัสพี่เองอืมโอเค
อ่าถึงเวลาเดินแล้วลูกถึงไปแล้ว
เดินไปเลยครับ
แล้ว
เองเลยนะลูก
เคยตะแกรงเหรอ
เอาสแกนเลยเลยพี่เฮงจิ้มเลย
ข้างบน
ข้างบนลูกข้างบนโอเคไปเดินเข้าไปก่อนเอาโฟกัสสแกนค่ะเก่งมากเลย
ขยับขึ้นมาอีก ต้องเคลียร์คนต้องเก่ง
อ่าเดินเข้า
ขึ้นไปเลยครับ
มา มาเลย
ไปเลยเลี้ยวซ้าย
โอ้โห สูงมากเลยนะคะ
ดูฝั่งนี้ลูกดูฝั่งนี้ดิ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามสิบนะครับผมเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกไปดูกล้องไปดูกล้องก่อน นี่
ตกกล้อง
โอ้โหสูงมากเลยดู โอ้โหมีสองกล้องได้ด้วยนะ จะส่องให้ดูเร็วพี่เองเร็ว โอ้มองเห็นไหมดูดิ ส่องกล้องดูเออขึ้นไปขึ้นไป เห็นไหมเห็นยัง เห็นยัง
แล้วก็
เห็นยังโอ้โห สองดาวอาคารได้เลยนี่ใช่ไหมเห็นยังเห็นยังส่องเห็นไหมพี่เองพี่เองโฟกัสไม่ได้โฟกัส จับจับป๊าป๊าไว้พี่เองจับป๊าไว้ ขึ้นมาเออขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก อ๋อต้องหยอดเหรียญด้วย นะต้องหยอดเหรียญด้วยครับบอกถ้าหยอดเหรียญเมื่อไหร่นี่จะส่องได้เห็นไหมกัสเห็นไหมขึ้นบันได
มีชั้นบนชั้นล่างด้วยเหรอ
ใช่ขึ้นไปจับมือด้วยนะครับ เอาเหรอโอ้โห โอ้โห ขึ้นไปแล้วอ่ะจับมือมีไหมจับมือ ดูดูทางนะลูกนะ ไปดูกับมามีก่อน ขึ้นไปเลย
เท้าไหม
ถอดเท้าเปลี่ยนให้เปลี่ยนรองเท้า
อืมแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งเธอจะขึ้นไปอีกเหรอ
ก็ ขึ้นไปอีก
ขึ้นให้สุดเลยใช่ไหม
ไปสุดเลย อ่ะขึ้นไปอีก นี่พี่เองจะขึ้นไปชั้นสุดท้าย
กลัวบันไดทำไมลูก
บันไดแคบ บันไดแคบมาก
อย่าบนเดินไปเลยลูกไม่เป็นไรบันได
ชั้นที่สามสิบห้า
ป๊าป๊าจับมือลูกหน่อย
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กลัวอะไรครับตอนนี้กลัวอะไรครับโอ้มามาจับมือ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 
ขาสั่น
พี่เองมาพี่เองจับมือป๊า
ป๊าป๊า
จับมือป๊าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวป๊าไม่ต้องกลัวโอเค
ชั้นที่สามสิบอ่ะ
เอาบัตรบัตรมาให้ป๊าบัตรมาให้ป๊าโอเค
เร็ว
อ่ะแล้วจับมือขวาไม่ต้องกลัวเลย เออ
ไม่กลัวแล้ว
เหรอ ชั้นนี้ต้องถอดรองเท้านะคะ
จริงเหรอ
ใช่สำหรับ ขอพรแล้วก็ ลูกสาวจะได้รับพรจาก บึงพลาญชัยอย่างเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมนะครับ โอเค
เหนื่อยแบบว่าอย่างนี้เลย
โอเค พอแล้วค่ะได้พรเยอะแล้วค่ะ พอแล้วลุกขึ้นมาลุกมาลูก
สูง สูงรีสูงเลือนลงของญี่ปุ่น
โอ้มีไอติมด้วย
มัน
ครับผม ไหนดูดิ ดู
รักกินใจลุงไหม
โอ้โห
เรื่องเราเป็นใจลุง
สตรอเบอรี่ไหม
ลูกค้าได้ช็อกโกแลตมามีดูจ่ายลุง
มามี
ใส่ลุงเอาไหน
อะไรนะ
เมี่ยงเอานี้จ่ายลุง
ใส่ลุง
แคนดี้เหรอเอาดิเขาขายยังไงบอกมาอุ้ยค่ะ
ใช่
ขายขายยังไงครับผม
ขายเป็นสกู๊ปสกู๊ปละ
ลูกค้าจะเอาช็อกโกแลต
ค่ะ เอาช็อกโกแลตหนึ่งแล้วก็ candy หนึ่ง
เมี่ยงเอาจ่ายลุงแล้วก็ลูกค้าจะเอา candy ด้วย
ไม่ได้ได้สรุปจะเอา candy หรือเอาช็อกโกแลต
แล้วจะเอาไหน
เอาช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ
ป๊าป๊าจะกินร้อยเอ็ดไรป่ะ
ร้อยเอ็ดไลท์ได้ได้ได้
ร้อยเอ็ดเหรอ จะกินสีดำเหรอ
มันเป็นสีขาวลูก
สีขาวเหรอ
มันเป็นของร้อยเอ็ดอะลูกเออ
อ๋อ
ได้แล้วใส่ลุงใส่ลุงของใครโฟกัสมาแล้วพี่มาแล้ว ตามมาเลย อ่ะมานั่งตรงนี้โฟกัสมาแล้วโฟกัส โอเค มานั่งเลยค่ะโฟกัสของโฟกัสตรงนี้ค่ะ โฟกัส ตรงนี้ค่ะ โอเค
ของใคร
ของป๊าป๊าไง ขยับไปที่นั่งตรง
มาแม่ไปตามเต็มเต็ม
ไป
อร่อยไหม ทำไมไม่เอาจ่ายลุงล่ะ เพราะว่าช็อกโกแลตมันอร่อยกว่าไง
ออกมาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นไหน
ชั้นสอง
ชั้นสองครับ โอ้โห มีเสื้อผ้ามีของเล่นเยอะแยะเลย
มีของฝากด้วย
ขอดูดิ
อืมอะไรนั่น
อยากอยากเล่นอ่ะ
ฮะ
อยากเล่น
มันเป็นไง
อ๋อพัดลมมันคือพัดลมเปล่า
พัดลม เหรอ แล้วลูกสาวจะเล่นเหรอ
ป๊าป๊าแม่อยากเอานี่
อ๋อพี่เองเป็นอะไรที่บ้านนี่ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม
ไปถ่าย ค่ะ
โอ้ยกระลอกบอกว่าเชิญกลับบ้านได้ อ่ะติ๊งติ๊งติ๊งบ๊ายบาย กลาง กลาง